สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ลูกชายค่ะซื้อแมงกินูนตัวละสองบาทห้าสิบซื้อสองร้อยตัวค่ะ แล้วเขาทอดเนาะทอดตอน เที่ยง ทอดไม่กรอบก็กินดูดกินได้แต่น้ำมันเคี้ยวๆแล้วก็ดูดกินได้แต่น้ำก็คายกากทิ้ง ก็ไข่อยู่นะคะ แมงกินูนก็ไข่อยู่แต่เรากลืนกินไม่ได้เนาะเปลือกเขาแข็งมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่เปลือกแข็ง แล้วตอนเย็นนี่ป้าบัวก็ลองคั่วค่ะ เอาเปลือกออกค่ะ เปลือกออก เอาตีนออก เอาหัวออก แล้วก็มาคั่ว คั่วแล้วก็ตำ สับก่อนค่ะ สับ แล้วก็มาตำ ตำแล้วก็ใส่น้ำพริกหนุ่มนั่นแหละ น้ำพริกหนุ่มที่ป้าบัวปั่นไว้นั่นแหละ ก็เอาน้ำอุ่นใส่นะคะ น้ำอุ่นใส่ ไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่าพริกป้าบัวปรุงไว้แล้ว ใส่น้ำปลาใส่ชูรสไว้แล้ว แล้วก็ความหอมของ แมงจีนูนค่ะ มันหอมแล้วก็หวานหวานมันมันค่ะ อร่อยค่ะ นี่ป้าบัวเก็บผักไปกินกับ กินสดๆแบบนี้แหละค่ะ เป็น <coughs> มะระขี้นกป่านะคะ นี่ต้นนี้ ต้นเดียวแค่นั้นแหละ ป้า เอาไว้ค่ะ เอาไว้เพื่อกินยอดกินใบของเขานี่แหละ เนี่ยค่ะ มะระขี้นกป่า ก็มาเก็บผักไปกินกับค่ะ แมงกินูนตัวละสองบาทห้าสิบค่ะทุกคน <laughs> ทอดกินเฉยๆมันกินไม่ได้ค่ะ มันกินไม่ได้มันแข็ง <laughs> ก็เลยตำป้าบัวตำ <laughs> นี่ค่ะกระถิน อันนี้เป็นอีบุกค่ะบุกบ้าน บุกบ้าน แตงกวาก็นี่จะล้มเครือแล้ว นี่ค่ะ ได้แล้ว ผักไปกินกับน้ำพริก ไปค่ะ มีอะไรบ้าง อีกหน่อยก็จะได้กินถั่วเนี่ยค่ะ กินถั่วฝักยาว แตงค่ะ แตง แตงก็คงจะปล่อยให้ล้มเครืออยู่แถวนี้ละค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บผักไปกินกับแจวแมงขี้นูนกัน แจวแมงขี้นูน นี่ อันนี้เป็นมะระขี้นกยักษ์ มะระขี้นกยักษ์ป้าบัวก็เก็บใบไป ลวกก็อร่อยมากนะคะ นี่ นี่ ใบของเขา เก็บสูงๆนี่แหละค่ะ จะได้ไม่เป็นหัด <laughs> เพราะว่าหน้านี้หน้าฝนเนาะ นี่ อันนี้ต้องล้างดีๆ อันเนี้ย เดี๋ยวหัด เป็นหัดเป็นทราย เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ได้กินจริงนะคะ อย่างซื้อเขานี่ก็ถ้าเรา ไปตลาดเราก็ได้กินไม่ไปตลาดเราก็ไม่ได้กินยังซื้อมาเยอะแช่ตู้เย็นก็เน่าค่ะ เนี่ยปลูกไว้ ปลูกไว้ก็ได้กิน เรื่อยๆค่ะ ยอดก็ไม่อยากเก็บเนาะเสียดาย กินใบค่ะ ใบก็กรอบดีค่ะกินสดนี่ก็ไม่ค่อยขมถ้าลวกนี่ ขมค่ะขมมากขมมากถ้าคนกินขมไม่ได้นี่จะแตะไม่ได้เลยแหละเพราะขมมากๆเลยค่ะ ขมมากๆเลย มาค่ะ มาดูด้านนี้ นี่ข้าวพรรษาสีชมพูกำลัง ออกดอกแล้วนี่เป็นรวงแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีชมพูค่ะสวยค่ะ นี่ นี่ค่ะอันนี้สีเหลือง นี่ค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่อะไรก็เคี้ยวชะอุ่มไปหมดชูช่อ งามสะพรั่งค่ะ นะคะ ไปค่ะเดินไป ดู อันนี้ก็งาม อันนี้ก็งาม เดี๋ยวป้าบัวกำจัดหอยนี่ก่อน หอยทากหอยทาก มันไม่ได้มากำจัดมันสักทีเนี่ยมันไม่ได้ว่างได้อยู่เลย กับลูกกับหลานนี่แหละวันนี้ก็พาหลานไปกำแพงค่ะไปหาอะไรกิน ลุงเขานั่นแหละพาไปลูกชายนั่นแหละ พาไป นี่เก็บหอย นี่ ค่ะ มาด้านนี้เอานี้เอานี้สักใบ <laughs> อันนี้สักใบนี่ กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ นี่ผักหน้านี้ต้องล้างดีๆค่ะ เพราะว่าเป็นหอยเป็นหอยเป็นหัด สารพัด นี่ ขาวตองขาวทอง อันนี้ก็เอาไม่เยอะนี่สามยอดพอ กินไม่หมดค่ะนี่ ว้าว ว้าวมานี่มานี่ว้าว มะเขือเปราะ เขือเปราะเจ้าพระยาลูกกลมค่ะอันนี้เขาเรียกว่า ลูกปิงปองนี่ มันมีหยดน้ำก็มีนะคะนี่ นี่ติดลูกนี่ อันนี้แขกดำ <laughs> มะละกอแขกดำ ปล่อยไว้ ค่ะ ไปค่ะ เก็บอะไรอีกเก็บอะไรอีกมีอะไรให้เก็บ ดูพริกก็จะได้ตำแล้วนะคะนี่ ตำน้ำพริกน้ำพายก็เดินมาหลังบ้านก็ได้ละ เก็บไปตำ เอาดอกแคสักหน่อยแต่ดอกแคนี่ต้องลวกค่ะ ดอกแคต้องลวก ไม่เก็บก็โรยทิ้งค่ะไม่เก็บเขาก็โรย ลวกนี่หวานหวาน นี่ อย่างกิน คนเดียวนี่โอ้ย กินไปเถอะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เหลือกินค่ะกินคนเดียวเหลือกิน ดอกโรยโรยทิ้งอยู่แถวนี้แหละไม่เป็นไร นี่ค่ะวันนี้ไม่เก็บยอด วันนี้ไม่เก็บยอดของเขา นึกอยากกินก็เก็บค่ะนึกอยากกินค่อยเก็บ ถ้าไม่อยากกินก็ไม่เก็บ นี่ ได้แล้วค่ะ ได้ดอกแคไปลวกนิดนึงแล้วก็ อันนี้กินสด ยอดมะระขี้นกนี่กินสดค่ะ ไปค่ะ ได้แล้วผักกินคนเดียวเวลาเดียว ผักกินคนเดียวเวลาเดียว แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ตำน้ำพริกไว้แล้วก็มาเก็บผัก นี่ประมาณนี้ค่ะ พออยู่พอกินเนาะสวนครัวน้อยๆไม่ต้องซื้อทุกบาททุกสตางค์ ค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามาชมแล้วก็ ดันคลิปให้ป้าบัวค่ะขอบคุณเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ